ส่วนจำได้ไหมผมเคยเรียนเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกว่าเนี่ยทำอย่างเี้ผิดรัฐธรรมนูญและหนีไม่พ้นคนที่จะต้องรับผิดชอบทั้งทางแพง่งและทางอาญานะครับหนีไม่พ้นคณะกรรมการการเลือกตั้งนั่นเอง สวัสดีครับพบกับผมเทาสศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของคลิปลับนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการหัวสอวอนะครับซึ่งปรากฏว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าสอวอคณะกรรมการการเลือกตั้งจัดเดินหน้าคลิปลับก็โผล่ขึ้นมาแล้วทีนี้อย่างนี้ว่าเออคนที่นัดเนี่ย คือใครบอกได้ไหมคนที่นัดวันที่เจ็ดอ่ะจำไม่ได้คือคือคือเจ้าหน้าที่ตั้งนัดเียรัแล้วปั๊บขึ้นมาแล้วแจกให้ตามชื่อตามชื่อตามชื่อเสน็รับผม่าจําจำจำไม่ได้แล้วที่ียมาก็เลยวันที่เจ็ดมามามาพบปัดีนะเพื่อที่จะเออพูดคุยกันก่อนแล้วก็ทีนมันเ,เ,เป็นจริงขนาดไหนเลยอืมแล้วทีนี้ก็ เขาเขาชี้เป้านี่เขาชี้เป้ายัางไงเอ่อการชี้เป้าก็โดยทั่วไปก็คือเขาจะนัดก,กันกลุ่มมาว่าเออกลุ่มนี้จะควรต้องมาเอ,อมากี่คนกลุ่มไหนห้าคนก็เข้าไปได้เลยรอบแรกกลุ่มไหนทีมเด็กห้าก็ต้องคัดรอก่อนเข้าไปรอบรอบสองแล้วเข้าคัดล้อมอืมแล้วแล้วแจกเงินนี่ใครเป็นคนแจกอ่าก็ ไม่รู้จักแต่ว่าเขานั่งอยู่ตรงนั้นนะผู้ชายผมผ,ผ,ผมนนผก็ไม่ได้แน่นอนว่าเป็นใครอ๋อแต่เพราว่าเขาก็บอกว่าให้ให้เป็นอย่างนั้นทําอย่างนี้นะเอากลุ่มนี้เออคนคนนี้ควรจะต้องเลือกตามอักษรใดอย่างนี้นะฮะอ๋อแล้วแล้วเอมีเจ้าหน้าที่ของพัฒนาชุมชนด้วยไหมผมไม่รู้จักใครเลยเพราะว่าผมรุ่นรุ่นใหม่ไหมผมรู้จักแต่สมัย นี่นแหละครับเขาเาปเป้าออกอเภอบ่อยเลยครั้งนี้มาในไม่รู้เป็นใครบ้างแต่ว่าเขาก็บอกว่าเออให้เปิดดูในสวสามค่ะนะดูชื่อของท่านว่ามีอักษรใดกับกับท่านก็จะต้องเลือกลงในอักษรน,นั้นแหละนี่มัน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 มีโน้ตตรงนี้มามัน,ม,นมันถูกระบุ่ทำไมเป็นขนาดนี้โอเราเข้ามาแต่ผมคิดว่า ผมมีบณิทัานว่าผมไม่ตกเป็นเปีย่องไรเพราะเรื่องอย่างนี้ผมไม่เคยตกไม่เคยเห็นด้วยเลยกับพวกทางราชการขนาบนี้แต่พอไปเห็นกรนี้มาผมปวดหูกันมาก,กนั่นแหล,และแับววันนี้บ่ายโมงครึ่งจะนัดคุยกันท่านอยากจะได้เงินหนึ่งแสนไหมรางวัลนำจับอ่ะการไว้เป็นพยานจะไม่เปิดเผยชื่อจะไม่อะไรทั้งสิน้นไม่ขอแบ่งแม้แต่บ,บาทเดียว ในฐานะที่ท่านเป็นคณะทำงานเฝ้าระวังสตรองคุ้มครองสิทธิ์คือผมผมไม่อยากให้มันเกิดแต่เข้าลึกไปปั๊บเข้าใจแต่นี้มามันเกิดความรู้สึกที่มันแยงในความรู้สึกวันที่ไปบ้านกุฎจาวันั้นคือผมก็คิดว่ากุฎจาก็อาจจะรู้แล้วมั้งว่าเราสมัครด้วยวิธีใดนะครับมันต้องมีคนให้ค่าสมัครมาแต่ทีนี้ก็ ดูแลเทคแคร์ทุกอย่างก็ก็ผ่านมาด้วยดีคิดก็าจบแค่นั้นแต่ก็คิดกับว่าถ้าเราเข้าคูหาเมื่อไรเราก็จะเลือกเฉพาะคนที่เราคุยกันไว้รอบนอกแต่มันมันไม่ใช่อย่างนั้นพอวันที่เจ็ดถึงให้ไปฟังแล้วก็ไม่รู้ไปฟังเรื่องอะไรอีกพอปรากฏเ่าไปถึงถึงได้สุรู้ว่าอ๋อกําหนดนให้เราเลือกตามอักษรที่เขียนไว้คนนี้เลือกอักษรนั้นตอนนี้ซึ่งแทนสีแทนสี อืมอาจารย์พอจะมาให้ข้อมูลได้ไหมวันนี้นัดคุยกันบ่ายโมงครึ่งคือเร่งที่วต้องสมทบถามม่บานเพราะว่าเห็นว่าเขาเบไหนไม่รู้เนี่ยคือคืออย่างน้อย,อยอย่างน้อย,อยที่สุดเนี่ยอาจารย์ได้ชื่อว่าเป็นคณะทํางานที่ทําหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นคณะทํางานเฝ้าระวังาการทุจริตหรือคณะทํางานสตรองหรือคณะทํางานคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยมันเป็นหน้าที่แต่ที่นอกเหนือจากหน้าที่คือรางวัลน,นาจับเนี่ยโอกาสที่อาจารย์จะเข้าไปถึงข้างบนเนี่ยเลิกคิดเลยเพราะว่าข้างบนเขาก็บางตัวกันหมดแล้ว ใช่ว่าเขา้เขาใจอยู่แต่พอท่เขถัดขึ้นมาเนี่ยผมแกบอกว่าสมัครสว,วรเนี่ยอ้เงินตัวเองผมก็คิดมีสมัครได้อยู่แต่มันไม่ใส่ใจแม่อดแต่ไปมาไปมาก็เลยทำไม,มกไม็เป็นอย่างนี้ก็ลองดูแม,ม่เรามีคนออกสมัครให้พอพบไปขึ้นราก็ก็เลยเอาอย่างนั้นเข้าทำเสืิอดูจับอาจารย์โคสิลก็ไปดูปแล้วแล้วแล้วคนละสี่พันเจ็ดนี่ได้จริงไหมได้อเออ ทำไมที่อื่นทำไมทไมที่อื่นทำไมที่อื่นเขาได้ห้าพันไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบไม่รู้ประจบหักลดอะไรไปไม่รู้สี่พันเจ็ดแล้วก็ผู้ประดิษเมื่อวานผู้ประสานงานหักขอคิวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบก็ไม่ได้ไจถามอะไรอืมแล้วค่าสมัครออกให้น่องเหนือจากสี่พันเจ็ด มีแค่นั้นแหละครับแล้วเราจัดการเตีกั้งค่าถ่ายรูปค่าเดินช้างค่าอะไรของเราเป็นตัวอย่างอาจารย์โคสิทก็จะอาจารย์โคสิทก็ได้เหมือนได้รับการประสานเหมือนกันก็เหมือนกันว่าไปด้วยกันว่าผมผมจึงว่าเอองั้นเราช่วยกันเพราะเราผมก็เป็นที่ปรึกษาของนักตากิตาตะกึ่งคือพวกเราลงมุชิพเกิดรวมกันไปมาแต่เราคงอยากแค่รอบจังหวัดเราคงจะจบแล้วแหละเพื่อให้รู้ว่าเราได้ข้อมูลนี้ พอไปแล้วทีนี้มันมันไม่ใช่เลย,เลยตั้งแต่เริ่มเริ่ดที่ไปรับสวสามพักโอ,โอ,โอมันไม่ใช่แล้วละ่ะทีนี้เ,เราจึงคุยไปคุยไานนั้นและคุยไปคุยไปเรื่องเท่าเรื่องอะไรไปก็พอมีส่วนผิดย่อยนี้แต้ก็ยังยังพูดตรงๆว่ายังไม่กล้าบอกยังไม่กล้าพูดจะไปรู้ก่อนจะบอกว่าพวกเรายังไงก็ตามเมื่อเข้าภูหาและสิทธิของเราเราไม่เลือกสาโหูผบอกแค่นั้นแหละเดลเอ็นโอคำนวณมาลึกซึ่งเลยตรงนี้แหละเขาเขาจะรู้ไหมว่าเราไม่เลือกเขาอะ เขาพูดว่าอน,น้องก็ถามก็บอกว่าก็ตามนี้แต่ถ้าท่านไม่เรียกก็เป็นสิทธิของท่านผมผมไม่ว่าอะไรไม่ได้ผมไอยู่เหอยอนกันแล้วเงินนี่เป็นเงินของใครพอรู้ไหมผมไม่ทราบครับไม่ไม่ทราบแต่ว่าส่วนหนึ่งทนนี้น้องก็มีกล่องคนจ่ายให้ทีละคนทีละคนทีนททท่ไปเรือยๆทั้งทีที่ไปค่ะไอตอนไอ,ไอตอนสี่พันเจ็ดเนี่ยใครเป็นคนจ่าย ไอ้สี่พันเจ็ดนี่ใครเป็นคนจ่ายค่าสมัครกับสี่พันเจ็ดผมไม่ทราบที่มาของเงินเลยนะครับไม่คนที่มาส่งให้อาจารย์เรารับจากใครอ่ะร,รู้จักไหมคะฮัลโหลครับผมค่ะ คนคน,คนที่เป็นคนถือเงินมาให้อาจารย์เนี่ยเป็นใครพอรู้ไหมแล้วก็เป็นคนที่รู้จักมากคุณนั่นแหละรครับอืมโอเคซึ่งอ,อะไรคะขอบคุณไว้ก่อนตอนนี้ค่ะโอเคขอบคุณรู้จักดีโอเคโอเคขอบคุณค่ะอาจารย์ ยังไงยังไงเราต้องเราต้องรักษาบ้านรักษาเมืองนะคะเราจะไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะคะโดยโดยเฉพาะจ๋ามั่นใจในตัวอาจารย์มากถึงได้เชิญมาเป็นคณะทํางานก็เชื่อว่าอาจารย์จะเป็นคนที่รักในศักดิ์ศรีคนสุรินเนาะครับครับโอเคแล้วค่อยหาโอกาสคุยกันใหม่ขอบคุณนะคะครับผมค่ะสวัสดีค่ะ อย่างนี้ครับขอญาตังของผู้ร้องนะอันนี้ก็แบที่มันก็เป็นประโยชน์ก่อนเข้าบุรีรัมพยานมาจากไหนเช็คได้เลยครับอันนี้ต้องจำได้นะถ้าจําไม่ได้อีกไม่รู้เรื่องแล้วนรถพาไปนครศรีธรรมราชแน่ก่อนที่จะเข้าบุรีรัมย์เช้านั้นพยานออกจากจุดไหนผมจําไม่ได้จริงๆเวลาผมหาเสียงท่านท่านต้องเข้าใจฮะเวลาหาเสียงเนี่ยเวลาผมไปทางานไม่ใช่เดี๋ยวพ่าแปดโมงเราอยู่บุรีรัมเลยเงี้ยรู้สึกว่าคืนนั้นน่าจะนอนที่บุรีรัมย์ลรมั้งครับ นอนจุลนรดังก็ก็บอกว่าอาจจะนอนจุลินทร์ประมาณนั้นผมไม่แน่ใจผมไม่กล้ายืนยันผมจําไม่ได้แต่ผมเช็คให้ท่านได้แต่ผมเช็คให้ท่านได้มีหลักฐานแน่นอนว่าผมไปที่ไหนมาเพราะเวทีปาใสนี่ยมันชัดเจนกําหนดเวทีปลาใสที่นอนเนี่ยมันชัดเจนหมดนะครับถามผมวันนี้ว่าคืนนั้นนอนที่ไหนผมจําไม่ได้แน่แต่มีหลักฐานยืนยันได้แน่ถ้าท่านให้เวลาผมถ้าท่านอยากรู้เดี๋ยวผมไปเตรียมให้ได้ ตารางการหาเสียงตารางการปลาศัยของผมมีคนแต่ละครั้งเข้าไปฟังเป็นร้อยนะครับมีคนถ่ายรูปแน่นอนมีคนถ่ายคลิปวิดีโอแน่นอนแต่ไม่ขอยักนะครับเอสมันไปบุรีรัมย์วันที่แปดมันก็ต้องรู้คร่าวๆหรือว่าก่อนอยู่บุรีรัมย์วันที่เจ็ดมันอยู่ที่ไหนมันไม่น่าจะถึงขนาดลืมน่ะผมไปเอาอย่างผมไปสุราษฎร์วันที่แปดอย่างเงี้ยผมผมก็ต้องรู้วันที่เจ็ดแต่ผมอยู่กรุงเทพผมบินไปอย่างเงี้ยเพราะว่าท่านไม่ได้ไปบ่อยเท่าผมช่วงนั้นเนี่ย ผมไปหาเสียงแทบจะทุกวันวันหนึ่งผมจําไม่ได้ด้วยซ้ําว่าเช้าอยู่ที่ไหนวันหนึ่งไปปลาสัยเจ็ดเวทีปลาสัยเจ็ดเวทีอําเภอนีท้ทีข้ามจังหวัดบางวันไป5้จังหวัดนะครับบางวันไปห้าจังหวัดนะครับเพราะเราคํานะคคถามที่ผู้ร้องถามก็ไม่ได้ซับซ้อนนะใช่ครับมันเป็นเ,เหตุการณ์ก่วงว้างว่าคือเขาจริงเน<ม>ี่ยคุณนครรับแล้ววันที่แ ตอนช่วงเช้าอยู่วีรมแน่นอนแน่นอนมีคลิปชัดเจนเพราะว่ามันคลิปชัดเจนหาเสียงหาเสริญพูดในที่ประชุมหมู่บ้านเวอร์ใช่นรัแต่นี้ก็ปฏิเสธเขาไม่ได้ละใช่ครับแน่นอนเขาพื่อนฐานสั้นวาแล้วก่อนวันนั้นอะไปอยู่ทก่อนจะเข้าบีรมเออันอยู่ที่ไหนมันต้องมันต้องมีที่มาที่ไปคนเราอยู่ดีเป็นโดิโผล่ีรมเลยเนี่ยโดยไม่รู้ว่าวันที่เจ็ดเองมาจากไหนนี่มันเข้าใจจำไม่ได้จริงเหรอจริงครับด้วยความจัจจริงเรื่องของการเลือกตั้งสวในครับของชัดเจนนะว่า ตอนนี้มีการหัวเกิดขึ้นจริงพักการเมืองต่างๆนะครับก็มีการนำคนลงสมัครมีตั้งแต่วินมอเตอร์ไซค์พ่อค้าขายของนะครับคนขับรถแบ็คโฮนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจนะครับนอกจากการหัวแล้วกฎหมายและระเบียบนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครั้งนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน สวสมชัยแสวงการประธานวุฒิสมาชิกซึ่งเป็นประธานกรรมธิการได้โพสต์ข้อความระบ,บุว่าฟังเหตุผลของการแถลงของเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งที่เดินหน้าเลือกตั้งสวใน3อำเภอในสข้อระดับอำเภอนะครับนึกว่าหูเฟื่อน,นะครับหรือนักข่าวเขียนผิดจากการตรวจสอบทุกทางแล้วบอกทุกทางตรงกันว่าเหลือเชื่อที่เลขารกรกตตีความเช่นนั้นว่า เหตุผล3ข้อ3มาตรา132ของธรรมนูญที่กำหนดให้พระราชบัญญัติประกอบธรรมนูญว่าด้วยได้มาซึ่งสวฉบับนี้จะส่งผลให้ความเห็นชอบจากสารดีกาสารธรรมนูญหรือองค์กรอิสระนะครับที่เกี่ยวข้องดูแล้วว่ามีประเด็นในการขัดธรรมนูญหรือไม่จะหมายความว่ากฎหมายนี้ผ่านการรับรองมาตรา1 3 2มมาแล้วระดับหนึ่ง นะครับส่วนข้อแท้จริงที่แตกต่างจากความเข้าใจที่ได้มีการถแถลงฮะหนึ่งพรบตามรัฐธรรมนูญทั้ง10ฉบับมิได้ส่งสารธรรมนูญนะครับพิจารณาทั้ง10ฉบับหากส่งให้สารธรรมนูญพารณาเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับสารธรรมนูญหรือมีผู้ร้องเท่านั้นแต่จะส่งแต่ละฉบับเกี่ยวข้องให้กับองค์กรนั้นๆเท่านั้นนะครับดังนี้ 1.1พรบวิธีการพิจารณาของสารมูลส่งให้สารรัฐมนูลพิจารณานะครับ1.3พรบนะฮะปปชส่งให้ปปชพิจารณา1.4พรบกกตส่งให้กกตพิจารณา1.5พรบกรรมการสิทธิ์ส่งให้กรรมการสิทธ e ิ์พิจารณา1.6พรบคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินส่งให้คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินพิจารณานะครับ 1. 8นะฮะคณะกรรมการพรปพักการเมืองส่งให้กกตพิจารณาพรปผู้ตรวจการแผ่นดินส่งให้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณา1.9พรปเลือกสสส่งให้กกตทําการพิจารณานะครับ1.10พรปเลือกสวส่งให้กกตทําการพิจารณาดังนั้นเลขาธิการที่มีการแถลงในข้อ3น่าจะเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ สองส่วนที่อาจมีผู้กล่าวอ้างต่อไปว่าร่างพรปดังกล่าวเคยถูกยื่นตีความในสารธรรมนูญวินิจฉัยแล้วครั้งหนึ่งควรนับเป็นการผ่านสารธรรมนูญตามมาตรา 1, 3, 2แล้วย่อมไม่เป็นความจริงเช่นกันนะครับเพราะขณะนั้นเป็นเพียงการยื่นขอให้สารธรรมนูญวินิจฉัยบางมาตราในบทบัญญัติเฉพาะการมาตรา9 0 9 1 92เท่านั้นยังไม่เคยมีการยื่นให้สารธรรมนูญวินิจฉัยพรป นี้ทั้งฉบับหรือวินิจฉัย4มาตรามาตรา36 40 4 1 42แต่ประการใดซึ่งขณะนี้สารธรรมนูลรับคำวินิจฉัยไว้ชัดไว้แล้วนะครับจึงควรพิจารณาในความมุ่งหมายรัฐมนูลมาตรา13 0ใงน้ชัดเจนถูกต้องต่อไปเชิงงานสังเคราะห์ง่ายๆเลยตอนนี้ก็คั่วโกงเกิดขึ้นนะ อของทั้งพักสมของทั้งพักสมพักแดงแล้วก็อีกหลายหลายพักมีการหัวและมีการโกงกันแบบเปิดเผยนะครับแล้วก็มีทั้งวินมอเตอร์ไซค์มีคนขับแบ็คคนะฮะคนขับรถต่างๆเนี่ยก็ไปลงสมัครนะครับแล้วก็มีเจ้าของธุรกิจไปลงสมัครก็ให้ไปโหวตเจ้าของธุรกิจมีการแบ่งกลุ่มต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้มีการหัวกันเกิดขึ้นมีการประเมินกันนะครับ ว่าจะมีการจับฉลากรอบนี้เพราะคะแนนเท่ากันเนี่ยเป็นหมื่นคนเลยทีเดียวนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากนี้นะครับเรื่องนอกจากเรื่องของการหัวแล้วเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการมีรายชื่อโปรมาว่าจะได้สวจากพักการเมืองเนี่ยอย่างน้อย142คนซึ่งก่อนหน้านั้นสวสมชยายแถวงการเนี่ยก็มีการแชร์รายชื่อออกมานะครับทั้งแดงทั้งส้มนะที่จะได้รายชื่อและจะปั่นนะฮะ ให้ญาติของทานฝัง่งทักษิณเนี่ยขึ้นเป็นประธานวุธิสภาแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นนะครับก็คือตอนนี้ศาลปกครองกลางได้มีคำพิพากษาชัดเจนแล้วนะครับว่าระเบียบของคณะกรรมการการเลเกตั้งนั้นผิดรัฐธรรมนูญนั่นคือข้อที่1ข้อที่2เรื่องของพรปนะครับ ที่กกตอ,อ้างว่าได้ส่งให้สาธรมนูญทําการวินิจฉัยก่อนหน้านี้แล้วนะฮะสวสมชย,ยืนยันว่าที่ให้วินิจฉัยวินิจฉัยเพียงเฉพาะบางมาตราไม่ใช่ทั้งฉบับนะครับและคราวนี้เนี่ยสาธรมนูญได้รับไว้ทําการวินิจฉัยแล้วส่วนเลขากกรกตเนี่ยที่ออกมายืนยันว่าสาธรมนูญเคยวินิจฉัยไว้แล้วนั้นเป็นการเข้าใจผิด นะครับผมเรียนหุนส่วนนะยังยืนยันเหมือนเดิมนะพูดในฐานะอะไรในฐานะผู้ที่มีส่วนร่างรัฐธรรมนูลตัวแก้ไขภายหลังหลังจากที่มีการลงประชามติโดยใช้อำนาจตามมาตรา44ของพลเอกประยุทธ์ในฐานะประธานคอสชอในสมัยนั้นนะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหมด128มาตรารวมทั้งมาตรานี้ด้วย นะครับตอนแรกก็ให้มีการเลือกตั้งนะทั้งหมด50คนมาจากกลุ่มอาชีพแล้วก็ที่เหลืออีก200คนมาจากการคัดสรรแต่รอบนี้มา200คนจากกลุ่มอาชีพแต่อ้200คนกลุ่มอาชีพเนี่ยระเบียบก็ขัดเพราะเจตนาลมของผู้ร่างคือสายอาชีพกอไก่ต้องเลือกกอไก่สายอาชีพขอไข่ต้องเลือกขอไข่นะครับแต่ถ้ามีการหัวกันผิดต่อรัฐธรรมนูญทันทีตอนนี้ทั้ง2ประเด็น นะครับทางกลุ่มสวเก่านะฮะและนักกฎหมายต่างๆไปยื่นเรื่องของการขัดต่อธรรมนูลทั้งระเบียบซึ่งสารปกครองตัดสินแล้วนะครับว่าผิดตอนนี้รอสารปกครองสูงสุดซึ่งกกตกำลังสู้อยู่นะครับส่วนเรื่องของผิดรัฐธรรมนูญกกตก็รับไว้เป็นที่เรียบร้อยหุ้นส่วนจำได้ไหมผมเคยเรียนเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกว่าเนี่ยทำอย่างเงี้ยผิดรัฐธรรมนูญและหนีไม่พ้น คนที่จะต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและทางอาญานะครับหนีไม่พ้นคณะกรรมการการเลือกตั้งนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเธอศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ปะวัฒนธรรมประเพณีดีงามประวัติศาสตร์นั้นยืนยาวเงาพระปรางไดเจ้า นาสถาบันรักครอบครัวดูแลใกล้ชิดเอื้อเฟื้อเจอจ,จานญาติมิตรเราฝากความรักให้กัน จากแผ่นดินนี้นอกจะขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทยฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ หายตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย Oh come oh. on